อยากเป๋นหยังครับ ใหญ่มาเฮาอยากจะเป๋นหยัง
เป๋นขี้เหล้าแล้วร่ำรวย กิ๋นนอนสบายสบาย มีผู้หญิงรายล้อม
ครับผม บ่าเดี่ยวนี้ FC ผู้ที่ชื่นชอบหรือว่าคลั่งไคล้คุณเนี่ย เปิ้นฝากผมมาถามมา
ว่าใด
เปิ้นฝากผมมาถามลุงชัยว่า ลุงชัยเฮียนจบอะหยัง เฮียนจบอะหยังครับ
ม.3 บ่จบ
อ๋อ ม.3 บ่จบครับ ก็คือได้เรียนหนังสืออยู่
เออ
ได้เรียนหนังสือ ก็คือแบบว่าต๋อนน้อย หรือว่าวัยละอ่อนเนี่ย ลุงชัยเกยใฝ่ฝันไว้ก่อว่า ลุงชัยอยากทำงานหยัง ลุงชัยอยากเป๋นนายแบงก์กา เป๋นตำรวจกา ลุงชัยอยากเป๋นทหาร ลุงชัยอยากเป๋นครู ผมก็อยากจะถามแตน FC ตี้เปิ้นถามมา สอบถามเข้ามาเนี่ย ก็คือว่าอาชีพอะหยังตี้ลุงชัยใฝ่ฝันในวัยเด็ก ในวัยเด็กวัยละอ่อนเนี่ย
อ๋อ
อยากมีอาชีพอะหยัง ลองบอกผมมา ผมจะได้บอก FC อยากเป๋นหยังครับ ใหญ่มาเฮาอยากจะเป๋นหยัง
เป๋นขี้เหล้าแล้วร่ำรวย กิ๋นนอนสบายสบาย มีผู้หญิงรายล้อม
อ๋อ ความใฝ่ฝันของลุงชัย
เออ
อยากเป๋นขี้เหล้า
เออ
แล้วก็ร่ำรวย
แม่น
บ่ต้องเยียะก๋านหยัง
เออ
ก็คิงอี้ล้ำเหลือคิงไปต๋ายอะคิง เออ นี่อู้บ่ได้นะ
เออ
นี่ตอบแตน FC เนอะ FC อะ
เออ
ครับผมเปรียบเสมือน FC หมายความว่า ถ้าลุงชัยตอบคำตอบนี้ออกมา ผมก็จะตอบไปว่า ตอบแตน FC ว่า ก็คิงยังบ่ไปต๋ายเหีย เกิดใหม่เอาอี้บ่ได้อะ มันบ่มีประโยชน์เลย เป๋นขี้เหล้าแล้วร่ำรวย
เออ
มีผู้หญิงรายล้อม ตื่นขึ้นมาก็กิ๋น
เออ
ถึงเวลาก็นอนโอ้
เออ
แต่ประเดี๋ยวนี้ก็คือความฝันเป๋นจริง
เออ
ก็คือเป๋นแค่ขี้เหล้า
เออ
แต่ยังบ่ร่ำรวยเตื้อ
แม่น
ถือว่ามาได้เกิ่งตาง
ก็มันเป๋นขี้เหล้าอะ มันมีร่ำรวยได้ไง
อ้าว ก็ถูก
เออ
แล้วเฮาจะเยียะใดต่อ ในเมื่อเฮาบ่าเดี่ยวนี้มาได้เกิ่งตาง เป๋นแค่ขี้เหล้ายังบ่ร่ำรวย เฮายังจะดื่มต่อกา เฮายังจะกิ๋นต่อ สานฝันกา สานฝันรออย่างเดียว รออย่างเดียว รอถูกหวย อ้าว หวยก็บ่ได้ซื้อ อ้าว แล้วใหญ่
ให้กิ๋นยาต๋ายเหียบ่ะ มันแล้วมันหลอกเนี่ย
<laughs> เพราะว่าบ่าเดี่ยวนี้ก็คือ ฝันบ่เป๋นจริงละ
เออ
นึ่ง บ่ทำมาหากิ๋น
เออ
เนาะ สอง นอนรอความฝัน
เออ
เนาะ คือมันจ้วยหยังบ่ได้เลย คนเฮาทุกคนต้องทำงาน ต้องเยียะก๋านเท่านั้น ถึงจะมีกิ๋นมีใจ๊ ถึงบ่ร่ำบ่รวย ขอหื้อมีกิ๋นอย่างเดียว เนาะ บัดเดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนโฉมจากขี้เหล้าไปเป๋นหยัง นักดื่ม
แม่น
<laughs> แม่น เอาอี้ดีกว่า เฮาประกาศหาคู่ครอง
ครับ
เนาะ
ใครอยาก
ใครอยากจะมาทำความฝันกับลุงชัยเนาะ อันนี้ป่าวประกาศก็คือ เอาป่าวประกาศหื้อสำหรับผู้หญิงตี้ยังบ่มีคู่ครอง ตี้มองหาเนื้อคู่ ตี้อยากได้ผู้ชายที่มีความฝันสุดยอดแบบนี้ มีความฝันที่แบบว่าบ่ต้องทำงานทำก๋านเลย เป๋นขี้เหล้าแล้วร่ำรวย ท่านสามารถเดินทางเข้ามา มาร่วมสานฝันกับผู้ชายคนนี้ได้เลย นี่คือวัยรุ่นลาวาสารภี
ครับ
ตั๋วท็อปตั๋วดังของอำเภอสารภี
เชิญนะครับ
เชิญ
มาได้ครับ
ครับ
ต้อนรับเสมอครับ
ครับ
ถ้าชอบคนขี้เหล้านะ ต้อนรับเสมอ
ต้อนรับเสมอครับ
ครับ
วันๆ เฮาบ่ต้องเยียะก๋านเลยครับ วันๆ นะครับ
เป๋นขี้เหล้าด้วยกั๋นเลยครับ
เป๋นขี้เหล้าด้วยกั๋น ครับ พอแล้ว มืดสนิท อนาคตนะครับเนอะ มืดสนิทนะครับ